ปัจจุบันคือบริษัทสามร้อยยอดอยู่จังหวัดประจวบนะครับก็เป็นพื้นที่หลักของการปลูกสับปะรดเราเป็นผู้ผลิตผลไม้โดยเฉพาะสับปะรดมะละกอมะม่วงส่งออกไปในประเทศต่างๆทั่วโลก ผมพิพัฒน์สุกิจปาณีนิจนะกรรมการผู้จัดการบริษัทสามร้อยยอดจำกัดบริษัทสามร้อยยอดผลิตสินค้าส่งออกนะครับจำพวกผลไม้แปรรูปนะครับสินค้าของเราก็มีสับปะรดกระป๋องน้ำสับปะรดเข้มข้นผลไม้อบแห้งผลไม้แช่แข็ง บริษัทสามร้อยยอดก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เดิมทีกับครอบครัวผมนะครับก็เป็นเกษตรกรนะครับปลูกสับปะรดเป็นหลักก็เลยมีความสนใจว่าถ้าเราได้มาทำโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมันก็จะน่าจะเป็นการช่วยเหลือตัวเราเองแล้วก็เพื่อนๆญาติพี่น้องในเขตสามร้อยยอดเราก็ตั้งใจดีว่าเราจะทำยังไงเนี่ยให้ส่งออกให้ระดับอุตสาหกรรมให้ได้นะคนสามร้อยยอดก็มีความเข้าใจแล้วก็เลยมีการพัฒนาร่วมกันมาก็ต้องช่วยกัน ผมเองเนี่ยไม่มีความรู้เลยในการทำโรงงานในการทำส่งออกนะครับต้องยอมรับว่าเริ่มจากศูนย์เลยแล้วก็มีการพัฒนามาตลอดได้เข้าไปเรียนรู้ได้เข้าไปร่วมโครงการกับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับทางพาณิชย์ก็ช่วยให้เรามีความรู้แล้วก็มีการผลักดันมาตลอดเริ่มจากที่ผมทำปีแรกแล้วยอดส่งออกก็ประมาณสัก สามถึงสี่สิบ ล้านบาทจนปัจจุบันก็ประมาณพันล้านบาทตลาดหลักของเราก็ยังเป็นยุโรปถ้าตลาดรองลงมาก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะเป็นเอเชียทางด้านญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าทางประเทศตะวันออกกลางนะครับ อาหารเนี่ยมันมีเรื่องของสุขภาพมันมีเรื่องชีวิตเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเราได้ช่วยกันทำให้อุตสาหกรรมอาหารของเราเนี่ยมีชื่อเสียงทำให้แบรนด์ Made in Thailand ของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับในขณะเดียวกันเราเองก็พยายามพัฒนาตัวเองเหมือนกันว่าเราก็ต้องทำสินค้าให้ได้มาตรฐานก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราจะส่งออกปัจจุบันเนี่ยใบ cert ต่างๆเราต้องได้เราต้องทำได้มาตรฐานโลกทุกประเทศเราต้องขายได้ไม่ว่าเขาจะมีกฎเกณฑ์อย่างไรเราจะต้องมีการเรียนรู้พัฒนาและทำให้ได้ ทาง EXIM Bank นี่เราได้มาใช้บริการประมาณก็ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ ทาง Exim ก็ได้ได้มาช่วยเหลือในการให้เงินทุนในการ Packing ก็คือทำการ Finance ก่อนที่เราจะมีการส่งออก หรือว่าแม้แต่ว่าหลังส่งออกไปเนี่ยก็ยังสามารถมาขอขอกู้กับทาง EXIM Bank ได้ ที่ผ่านมาการบริการก็ดีนะครับ ก็ได้ช่วยเหลือเราไว้ได้เยอะ คือผมเองก็ได้อ่าน บทความที่ EXIM Bank ให้ความรู้มา ก็ก็ช่วยได้นะครับ ผมว่าทุกคนนะมันก็ต้องมาจากเป็นตัวเล็กก่อนแล้วค่อยจะถึงจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ แน่นอนคนตัวเล็กเนี่ยก็จะขาดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพื้นฐานก็คือเรื่องความรู้ความเข้าใจ ที่สำคัญคือเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าอยากจะทำอะไรแล้วเรามีความเข้มแข็งอะไรบ้างนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาทีละ step step การทำงานนะครับมันก็คงไม่มีใครที่แบบโตแบบพรวดพราดได้ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับ